สวัสดีครับ วันนี้สสวนะครับก็จะได้มีโอกาสได้เข้าพบกับทางผู้ประกอบการ ซึ่งถือเป็นบริษัทสตาร์ทอัพในเชิงในกลุ่มเทคโนโลยีของประเทศไทยเรานะครับ โดยใช้เทคโนโลยี AI ในการมาช่วยเหลือของธุรกิจในเรื่องของร้านอาหารสำหรับผู้ประกอบการ SME ไทยเราด้วยนะครับ ก็บริษัทนี้คือบริษัท EATLAB นะครับตั้งอยู่ที่อาคาร AX นะครับ ถนนแถวถนนตากสินนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวได้มีโอกาสพบกับผู้ประกอบการต่อไปครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับได้มาพูดคุยกับผู้ประกอบการที่เป็น SME ซึ่งถือว่าเป็นสตาร์ทอัพนะครับ ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพที่ทำเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่ในวงการสตาร์ทอัพที่อยู่ในธุรกิจที่เป็นจุดแข็งของเมืองไทยเราด้วยนะครับ คือบริษัท EATLAB นะครับ ขอเชิญอาจารย์มิ้นแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณวรพจน์ ชื่อชนิกานต์ ว่องวิริยะวงศ์นะคะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ แล้วก็เป็น CEO กับ Co-founder ของบริษัท EATLAB ค่ะ
ครับผมงงไหมครับทำไมเป็นอาจารย์แล้วว่าเป็น CEO ได้อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากที่ทางสสเองเนี่ยก็อาจจะให้น้ำหนักในเรื่องของการที่เรา มาเรียนรู้นะครับว่าจากประสบการณ์จากคนที่อยู่ในสายของอาจารย์นะครับ แล้วเป็นมายังไงถึงปะโป๊ะเชะมาเปิดเป็นธุรกิจแล้วสามารถที่จะทำในลักษณะของเป็นสตาร์ทอัพได้นะครับ อันนี้ขอให้อาจารย์มิ้นลองแนะนำก่อนว่าบริษัท EATLAB เนี่ย
ค่ะ
เป็นมายังไงนะฮะแล้วอาจารย์คิดยังไงถึงได้มาทำ
ค่ะ
EATLAB นี้ครับ
ค่ะ ก็จริงมันก็เริ่มต้นจากความที่เราก่อนหน้านี้นะคะอาจจะย้อนเรื่องไปนิดนึง ก็คือตอนที่เรียนปริญญาเอกอยู่ที่ MIT ได้ไปเรียนที่นู่นมันจะมีโปรแกรมหนึ่งชื่อ Singularity University
ครับ
แล้วก็ อีลอน มัสก์เป็น
ครับ
Board of Director
ครับ
เราก็แบบเปิดโลกอะค่ะว่าแบบเฮ้ยเทคโนโลยีที่มันเป็น exponential เนี่ย
ครับ
ที่แปลว่าทุกๆ 2 ปีเนี่ยต้นทุนมันลดลง 2 เท่า ในขณะที่ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 2 เท่า มันทำให้การเข้าถึงเทคโนโลยีของ
อืม
คนหมู่มากเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ในราคาที่เขาสามารถที่จะรับได้
อืม
เราก็เลยแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะตอนนั้นก็จริงๆก็ลาออกจากทุน <laughs> ก็เป็นการตัดสินใจที่ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันมีภาระที่เราจะต้องชดใช้หลังจากนั้นในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นั่นสิ คือผมมีเพื่อน มีคนรู้จักเนี่ยเขาบอกเหมือนกันว่าเขาเป็นนักเรียนทุนนี่แหละกำลังทำแต่ว่าเขากำลังคิดอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะเขาอยากจะก้าวออกมาเป็นธุรกิจเนี่ยแต่ว่าเขาคือใจเขา50-50คือยังไม่กล้าสักทีหนึ่งทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจตรงนั้นได้ครับอืม
อืม อืม อ๋อ จริงๆเป็นคนที่แบบกล้าตัดสินใจด้วยอาจจะเป็นแบบ character ที่แบบว่าไม่ค่อย
ฮะ
คือถ้าเรายังไม่เคยทำเราก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็มองว่า worst case scenario คืออะไร
ครับ
และถ้าเราคิดว่าเรารับมันได้
อืม
อันไหนที่มันแย่กว่ากันอะไรเงี้ยเราก็เลือกทางที่เรารู้สึกว่าแบบมันแย่น้อยกว่า
อืมครับผม
คือถ้าจะพูดถึงความเป็นไปได้มันยากนะเพราะว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะแต่เรารู้ว่าถ้าในกรณีที่มันแย่ที่สุดอะสิ่งนั้นเรารับได้
อืม
ซึ่งก็คืออะสมมติแย่ที่สุดของการลาออกจากทุนก็คือเป็นหนี้เราไม่สามารถใช้ได้ถูกฟ้องล้มละลายใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่ามันยังดีกว่าการที่แบบเราไม่สามารถทำตามความฝันได้
อืม
เพราะว่าการไม่สามารถทำตามความฝันสำหรับเรามันคือการที่
มี
เราเหมือนมีลมหายใจแต่ว่าไม่มีลมหายใจอ่ะ
อืม
คือเหมือนมันไม่มีพลังในการดำเนินชีวิต แต่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันชัดเจนมาก มันก็ทำให้ตัดสินใจออกมาได้ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยที่ถ้าที่ฟังจากอาจารย์มาเมื่อกี้คือว่าหนึ่ง คือเป็นผู้ความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีความหนึ่งคือว่าต้องมี passion
อืมใช่
นะครับว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากทำนะครับสองคือเราต้องมีความกล้าแล้วก็มีความ
ค่ะ
รู้แล้วก็มีในเรื่องของการตัดสินใจว่า
อืม
ควรต้องทำอะไรยังไงนะครับมีปัจจัยอื่นไหมครับที่แบบว่าจะทำยังไงให้ออกมา
อืม จริงๆอันแรกก็พอแล้วค่ะ
ครับอันแรกก็พอ passion อย่างเดียว
<laughs> เพราะว่าถ้ามันมีตรงนั้นนะคะมันจะทำทุกอย่างได้
โอเคงั้น
สิ่งอื่นๆเราไปเรียนเอาหน้างาน
นี่อันนี้ดีเลย